ก็สวัสดีวันศุกร์วันที่ 16 เดือนกันยายนนั่นนะครับ ก็มาชมกระถางกันสักหน่อยนะครับ ก็ งานชุดนี้ก็มีหลากหลายใบหลากหลายแบบกันนะครับ ก็อันนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยว นะครับ พระจันทร์เสี้ยวนี่เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งนะครับนะเคลือบเงาทำสีเคลือบเงาเสร็จเรียบร้อย ก็ รูปทรง ผิวจะเป็นไปตามนี้นะครับ ก็นี่ครับผิว เขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผิว นะครับใครชอบ ใบไหนก็ทักเข้ามาครับ ทักเข้ามาได้ครับนะครับทักเข้ามาสอบถามเรื่องขนาดได้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด6ใบกันนะครับนะยังไม่มีเจ้าของนะครับ6ใบนี้ นี่ครับ นี่ให้ดู พระจันทร์เสี้ยวไปก่อนนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้จะเป็นกระถาง น้องใหม่ น้องใหม่นี่ก็คือเป็นกระถาง รูปแบบใหม่ของผม ที่ผมได้ทำนะครับ ก็เพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นแล้ว นะเคยเห็นในรูปภาพอะไรอย่างนี้เพราะว่าลูกค้าอันนี้เป็นของลูกค้าที่ส่ง รูปมาให้ทำนะครับนะที่ส่งแบบมาให้ทำ กันนะครับ นี่ก็ เป็นงานชุดใหม่ เป็นงานชุดใหม่ของผม นะก็ อาจจะต้อง ทำสไตล์นี้เก็บเอาไว้บ้างนะก็ดูสวยดีครับ น่าจะเป็นสไตล์แบบ หินหน้าผา นะครับหินหน้าผาก็ดูสวยดีครับ ดู แบบมีมิติดีครับ ดูเหมือนว่าเขานี่มันลอยอยู่ บนฐานตรงนี้ นะครับฐานตรงนี้เดี๋ยวนี้อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมลงสีนะครับขนาดก็เป็นไปตามนี้ครับ ก็มีรูอยู่ด้านข้างล่างนะครับ ก็ดูสวยดีครับ ทำเสร็จแล้วก็ดูสวยดีน่าใช้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สวนถาดนะครับ ก็มีหลายใบอยู่ ก็ทยอยทำนะครับนะก็มีทั้งเสร็จแล้วพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีทั้ง งานขึ้นปูน อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นวันนี้ก็ปูนยังเปียกๆอยู่ครับ นี่ใบเล็กของลูกค้านะครับ ก็อันนี้ก็ใบใหญ่1 เมตรนะครับวันนี้ ก็ได้ไป2ใบ นิดๆอันนี้ก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็ไว้พรุ่งนี้นะครับก็ อันนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจากด้านข้างนะครับ ก็มาถมดินกันนะครับ ก็พอได้ยินเสียงผมนะครับโอเคนะครับใครสนใจ ใบไหน ก็ทักเข้ามาได้นะครับก็แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝาก ติดตามกันในช่อง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่า9 ฟรีฟอร์มนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ